ค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีหนุ่มรู้ใจแล้ว
เออ ตอนนี้อะคะ จริงๆก็มันไม่ได้แบบว่าเป็นคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหยาดก็ยังตอบอะไรไม่ได้ค่ะก็
แสดงว่าคุยกันอยู่
มีคนที่คุยอยู่ด้วยบ้างค่ะแต่
เรียกว่าไงเริ่มศึกษาได้ไหม
คือ ไม่ได้ศึกษาแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็เป็นคนดีๆที่เราคุยด้วยเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปอะค่ะ
จริงไหมว่าเป็นคนในวงการ
อะไรนะ
ว่าเป็นคนในวงการ
เราไม่ตอบแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นถามเลยแล้วกันมีข่าวว่า
พระเอกช่องเดียวกันด้วย
มีข่าวว่าเป็นช่องเดียวกันด้วย
พระเอกด้วย
เป็นพระเอก ช่องสามเลยเออ จะใส่ให้
ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่อยากตอบอะไรค่ะเพราะว่ามันคือหยาดไม่อยากตอบอะไรเรื่องความรักแล้วอะตอนนี้จริงๆนะคะ
คือกับคนที่ถือว่าสนิทสุดไหมคะณตอนนี้
ไม่ได้ หยาดมีเพื่อนเยอะค่ะพี่คือไม่อยากให้คนรู้สึกว่าเราตอบกักนะแต่ว่าเรายังไม่พร้อมจะตอบอะไรเลยจริงๆนะคะเป็นเพื่อนๆกันก็คุยกันมานานแล้วอะค่ะ
จริงไหมบอกว่ากำลังคุยอยู่กับเฟิร์ส
เออ
อะไรนะ
เฟิร์สเป็นคนคุย
จ้าตอบจ้า
เฟิร์สเป็นเพื่อนค่ะค่ะเคยเล่นละครเรื่องเดียวกัน
ดูจะไม่
คนนี้หรือเปล่าคะที่บอกเคยคุยด้วย
ใช่คนนี้หรือเปล่าที่คุยกันอยู่
กับเฟิร์สก็คุยกันบ่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เล่นเรื่องดวงตาแล้วอะค่ะแล้วก็ เหมือนกับว่าเราก็อยู่ในกลุ่ม
เอาตอบค่ะ
กับเฟิร์สนี่ถือว่าเป็นคนพิเศษสุด
ตอนนี้เลยไหมคะ
เขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งค่ะแต่ว่าคือเราอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะมันก็จะมีบางทีไปไหนมาไหนมันก็มีไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ
มีโอกาสพัฒนาไหมคะเพราะว่าสนิทกันแล้วขนาด
ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ดูเขินๆนะดูเขินๆ
ถือว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดในตอนนี้ป่ะคะ
เหมือนมีอะไรอยู่ในใจ
ถือว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดในตอนนี้ป่ะคะ
ดู ไม่ได้สนิทที่สุดค่ะก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งค่ะ
คุย
ดูเหมือนจะเขินๆนะคะหยาดเวลาพูด
เออถึงเฟิร์สอะไร
ไม่เราไม่ได้ตอบเรื่องความรักนานแล้วมันก็ต้อง
คุยกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ก็คุยกันบ้างค่ะแล้วก็จะเจอกันตามงานช่องงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่รู้ไหม
คือแสดงว่ายังมีสนิทกว่านี้อีก
ฮะ
ยังมีผู้ชายสนิท
มีคนนี้ยิ่งกว่านี้อีกเหรอคะหรือว่าคนนี้สุดแล้ว
แสดงว่ายังมีอีกหลายคน
ก็มีเพื่อนที่คุยด้วยก็มีเพื่อนผู้หญิงมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
เฟิร์สนี่ถือว่าผ่านไหมคะหยาด
เอาผู้ชาย
อะไรนะ
ในสายตา
เฟิร์สใช่ไหมคะที่สนิทด้วย
โอ้จี้เรามากเลยอ่ะเอาเป็นว่าเฟิร์สเป็นเพื่อนคนหนึ่งค่ะก็รู้จักกันสนิทกันจากละครนะคะยังไม่ได้มีอะไรมาก
แป๊บเดียว
อย่างนี้ต้องผ่าด่าคุณแม่หนักไหมคะเฟิร์สนี่
อ๋อ
แม่เคยเจอเฟิร์สค่ะเพราะว่าเล่นละครเรื่องเดียวกันอยู่แล้วอะค่ะแต่นอกเหนือจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
คิดว่าจะพัฒนาไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ
คุณแม่
ตอนนี้ยังค่ะ
คุณแม่ปลื้มเฟิร์สมากเขาเหมากันมา
ไม่ได้ปลื้มก็ปกติเออพอแล้วเนาะ
แต่ไม่มีโอกาสเฟิร์สใช่ไหมถ้าเกิดจะพัฒนาต่อไปไม่มีโอกาส
อนาคตก็ยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
ยังโสด
โสดค่ะ
สนิทไหมคะ
สนิทไหม
โสดยังโสดนะโอเคนะขอบคุณนะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ